คุณคะคุณคะวันนี้มี ตัวนี้ค่ะ ไฮไลท์ ทีเด็ดมากนะคะ ลองใช้แล้วนี่ค่ะ เป็นไฮไลท์ดั้งนะคะ คือคุณเดี๋ยวจะไฮไลท์ให้ดู ใช้ได้นานมากนะคะ ตลับขนาดนี้ใช้นิ้วแบบนี้นะคะ จึ๊ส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 คุณดู นี่แค่เบาๆบางๆนะคะ เป็นยังไงคะ ดั้งมาทันทีเลยแล้วก็ สวย เป็นไงคะ อือหือ เติมตรงแก้มนิดนึงก็ได้นะคะ นี่นี่นี่ นี่ สวยจริง สวยจริง อันนี้แต่งแล้ว คือ ชอบมากมาก และบอกเลยว่าตลับนี้คงใช้ไปได้เป็นปีๆ คุ้มมากค่ะคุณ ลองไปหามาใช้กันดูนะคะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้อะ HOJO แบบนี้ เนี่ย ถ้า นี้ อยากให้มัน เพิ่มนะคะนี่ เติมไปได้ตลอด แล้วก็มันอยู่ทั้งวันนะ เนี่ย ไม่มีดั้งก็มีดั้งค่ะ สวย แต่งแล้วก็คือเหมือนดาราเซเลบเลยเห็นไหม ไปจัดกันนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ